สวัสดีค่ะ พุธิตา ชัยอนันต์ ว่าที่ผู้สมัครสสเชียงใหม่พรรคก้าวไกลเขต 4 ค่ะ อดีตนะคะ จีนเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองค่ะ เคลื่อนไหวในประเด็นประชาธิปไตย เคลื่อนไหวในประเด็นสิ่งแวดล้อม เด็กและสตรี ปัจจุบันค่ะ ก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็นธุรกิจร้านกาแฟเล็กๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ ไม่ได้อยากมาเป็นนักการเมืองค่ะ แต่ว่า ตั้งใจที่ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ อยากจะเปลี่ยนแปลงอนาคตให้ลูกหลานของเราเนี่ยมีอนาคตที่ดีขึ้น มีโอกาสในการศึกษา มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ได้อย่างเท่าเทียมกันทุกคนค่ะ ไม่ว่ามาจากชนชั้นไหน ยากดีมีจนอย่างไรค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีค่ะ พรรคก้าวไกลค่ะเป็นพรรคที่มุ่งที่จะแก้ปัญหาของประเทศนี้ที่ต้นตอค่ะ ทุกวันนี้นะคะปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยนโยบายระยะสั้นค่ะ แต่ว่าเราจะต้องไปแก้ไขปัญหาที่โครงสร้างทางเศรษฐกิจทางการเมืองค่ะ ที่ทุกวันนี้นะคะมีการผูกรวมศูนย์อำนาจไว้อยู่ที่ผู้มีอำนาจอยู่ที่คนรวยอยู่ที่นายทุนอยู่ที่รัฐ เพียงคนกระจุกเดียวคนกลุ่มเดียวค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยลูกหลานของเรานะคะก็อยู่กันอย่างยากลำบากมองไม่เห็นอนาคต เลยอยากจะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ลูกหลานของเราเนี่ยมีอนาคตที่ดีขึ้น มีโอกาสในการศึกษา มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้อย่างเท่าเทียม สุดท้ายนี้นะคะก็ อยากจะขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวสันทรายนะคะ เชื่อมั่นในตัวจีนพุธิตา ชัยอนันต์นะคะว่าจะเป็นตัวแทนของพวกท่านในการนำปัญหาของพวกท่านเข้าสู่สภา ช่วยกันเปลี่ยนแปลงด้วยการกาก้าวไกลทั้งสองใบค่ะ เลือกพุธิตาเป็นผู้แทนของพ่อแม่พี่น้องชาวสันทราย เลือกพรรคก้าวไกลให้เป็นรัฐบาลพัฒนาประเทศของพวกเราไปด้วยกันค่ะ